สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้ Soopor and the
เอ็นดูแกงนะคะ
อ่าเมื่อเดี๋ยวเราจะไปอีกสวนหนึ่งได้ค่ะว่า ต้นใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใช่
อืมบอนใหญ่มาก สวยด้วย สวยไหม
สวย
สวยครับ
โอเค งั้นไปกันเลย
ไป
วิ่งนั่งอินเดีย
โอ้
ตกใจเลยคะ
บอดี้เนา
โอ้โหอะไรโอ้โห
ที่บ้านของเธอเหรอคิมเบอรี่ใช่ค่ะกับปัง
เอาเอาเจอเพื่อนใช่ไหมจาย่า
ใช่
เจอใครคะ
คือ
คิมอะไร คิมบูลี่
คิมเบอรี่
อ่าคิมบูลี่ คิมบูลี่
กิมบูนี่
คิมบูลี่ คิมบูลี่จะพาไปไหน
พาไปเลยสวน
พาไปเล่สวนสวนอะไร
สวน
สวนอะไรคะ โอ้สวนบอนบอนเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวพาจาย่าและน้าเดชพร้อมหรือยังจาย่าน้าเดชคิมบูลี่จะพา
พร้อมนะครับ
พอ โอ้ไหนดูโอ้พร้อมมากหน้าตา โอเค ไปกันเลย
แนะนำเยอะหน่อยเยอะจะไปซื้อบอลตังตือล่ะ
บอนเราแพงนะ เดี๋ยวเลย
บอลเราเพลงนะ
เอ๊ะไหนดูสิไหนดูตัง ว้าว เยอะอะค่ะ รวยอะเอาเอานี่ไปที่รักแร้ก่อน จริง เอาเอานะ เอาพาไปดูหน่อยนะเดชมีตังค์ไหมเธอ เอามาดูหน่อย
นี่ครับ
ไหนมาดูให้คิมเบอรี่ดูสิ
เพิ่งไปตัดหญ้ามาได้สามร้อยครับ
เอานี่ โอ้โห นี่ตังค์ซื้อบอลใช่ไหม โอเค ไหนแม่ค้าพาไปดูบอลนี่อะไร
ไปตัดหญ้ามาสามร้อยไปตัดหญ้าเพิ่มก็ได้หกร้อย
ทับทิมอะไร นี่ว้าวนี่นี่นี่
ตัดหญ้าเพิ่มไม่เพื่อน
แม่ค้ามีบอลสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นี่ทับทิม ทับทิมอะไร ทับทิมอะไร ทับทิมอะไร
ทับทิมแดง
โอ้น้าเดชจะซื้อถังไหนกระถางไหนน้าเดชหาดูมีต้นอะไรบ้างนี่นี่ไก่สุดอะไร
ไก่สุดสวย
ไก่สุดสวย
ไก่สุดสงวน
เออน้องไก่สุดสวยอะและนี่คืออะไรแดงวัวอะไร
หัวแดง
หม้อหม้อ
หัวแดง
หม้อแดงงัว
หัวแดง
เออโอเค
ตกลง
หกลงอะไร
ชมพู
อ่าสีชมพูสวยมากไหม
หัวยาตรงงางเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่ก็หกอะไร
สามร้อยบาท
นี่ก็เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
คืออะไรคะ
ไม่รู้จะพอไหมเนี่ยตัง
หกลงอ่าโอ้โอ้โอ้น้อยน้อยนับตังค์หน่อยโอ้ ตังค์เยอะ
ไม่รู้จะพอไหมเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะจะเอาเยอะเหรอ
ซื้อสองต้นก็พอ
อ่าโอเค
ต้นนู้น
ที่สามต้น
ไหนนับดูดินับตังค์หน่อยจ้าดูหน่อยสิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งคืออะไรคะหนึ่งอะไร
หนึ่ง ใบ
ครบแล้วของน้าเดชสี่พัน
โอ้ อ่าสองใบ
ไม่ใช่ของน้าเดชครบแล้วสามพัน
แล้วก็
สาม
โอเคเท่าไหร่คะรวมกันแล้วเท่าไหร่
สามพันสามพัน
สามพัน
สามพันพอไหมล่ะบอลเดี๋ยวนี้เป็นหมื่น
นั้นสามหมื่น
เอาไหนน้าเดชน้าเดชนับเท่าไหร่ของน้าเดชมีเท่าไหร่
ก็
นับ
สาม
สามพัน อ่ะไปไปแม่ค้าพาไปดูต้นต้นละยี่สิบห้าบาทมีไหม อ่ะ
ต้องเรียกห้าบาทมีไหมครับ
อ่ะอย่าต่อแม่ค้าเยอะเกิน นี่นี่มาดูต้นเล็กๆนี่ เอาไปไปไป
ตามผมมานี่ก่อนครับ
มีตังแค่นี้ต้องซื้อต้นเล็กๆอ่ะ
นี่ต้นเลย
อ่าไม่รู้น้องกำลังเป็นเบบี้
อย่าบอกว่าไก่สงวน
เออเอาไม้ไก่สงวน
อันนี้ด้วย
อย่าบอกว่าเป็นไก่สงวน
เออน้องยังเบบี้อยู่เบบี้รู้จักไหมเบบี้
ไก่สงวนขายกี่บาทครับ
ไก่สงวนกี่บาทครับต้นกี่บาท ต้นเท่าไหร่นะคะ แม่ค้าพูดดังๆค่ะ ไม่รู้เหมือนกันให้ฟรีถ้างั้น ให้ฟรีไหม
นี่ บอกว่าตอนตอนนี้เป็นบอกว่าเป็นคนไก่สงวนตอนนี้บอกว่าสามร้อยสามพัน
ไก่น้องไก่แร่แรงดังๆ
น้องไก่สุดสงวน
อ่าต้นเท่าไหร่คะแม่ค้าขาต้นเท่าไหร่ แม่
สามพัน
สามพันโอ้โห
โอ้โหสมซื้อ
เอาหน้าเด็ดโอ้หน้าเด็ดจ่ายตังค์แล้วเอาเอาเอามาชูหน่อยอ่ะ ว้าวได้น้องไก่กุ๊กกุ๊กแล้วอ่ะน้องไง
ไก่กุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊กเลย เอาปลุกให้น้องตื่นหน่อย
แล้วตัวอะไรนี่เราเรา
บักบักบัก
ย่า จะย่าเลือกก่อนลูกจะย่าเลือกอันไหนที่น่ารักน้อง
เออตอนนี้
baby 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 อ่าต้นนี้เท่าไหร่คะ
วางกบก่อนของผม
อ่ะต้นนี้เท่าไหร่ สามพันเหมือนกันโอ้แม่ค้านี้ขายแพงมากเลย
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาไม่เอาลงมา
<laughs> เอาไม่เอาแล้วทำไมน้าเดชไม่เอาอะนั่นโกงแม่ค้าเขาทำไมไม่เอา
ไม่หาต้นอื่นแล้ว
อ๋อเปลี่ยนใจเอาต้นอื่นเอาใจย่าเอาต้นไหนคะชี้เลยชี้
ตัวนี้แม่เอาไหม
ไอ้นี่ก็น่ารักนี่
อันนี้
อ่าอันนี้เท่าไหร่
เอาต้นนี้
โอ้ยอย่าแย่งของจาย่าผู้ชาย
ปุ๊บน้องปุ๊บปุ๊บ
เอา
น้าเดชอย่าแย่งของจา
ยาย่ายาย่าจองทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันตัวนี้นะ
จาย่าจองแล้วใช่ไหมอ่าอ่าอ่านี่คืออะไร
นั่นซื้อต้นนี้นั่นสามพัน
มัน คือตัวนี้มัน
อ่าของจาย่าเท่าไหร่คะเดี๋ยวน้าเดชน้าเดชน้าเดชค่ะน้าเดชวางก่อนให้จาย่าซื้อก่อน
ต้นนี้ ต้นนี้กี่บาท
อันนี้แม่ค้าต้นเท่าไหร่ของจาย่าต้นเท่าไหร่คะ
เลยละออก
ต้นเท่าไหร่คะ
พัน
เท่าไหร่ดังๆค่ะ
สามพัน
สามพันเหมือนกันโอ้โหแพงมากเอาเอาเอา นับตังโอ้ เอามาดูที่ เอาเอาจาย่าโชว์หน่อยโอ้ยดีใจได้บอลสามพัน แล้วกินอะไรล่ะพรุ่งนี้
เอาไม่รู้
ตัง ตังไปไหนตังหมดแล้ว
อ๋อพี่ตะมันบอกว่า
ซื้อบอลหมดแล้ว
เอาให้ตามไปเลยสามปัดให้ตามไปเลย
โอเค ของจาย่าอะไรคะกวนอิม
วัน
กวนอะไรกวน
วันยิ้ม
กวนนม
วันหนู
<laughs> กวนนม
บอลเดล
โอเค ได้คนละต้นแล้วเย่
เอาพี่อาลาบ้า
กลับบ้านเอากลับบ้าน แม่ค้าก็รวยแล้ว
ไม่